แปรดูนะ มันจะตกฝั่งแปรหรือฝั่งเลี่ยนคอยดูนะจะทำให้ดู หลีกนะคะเดี๋ยวมันเสียบนะคะ
โอ้
เฮ้ยมาถูกแปรเลี่ยนเลยไม่ได้เสียบเลย
ตำ ตำตะลำตำตำ
แปรค่ะ
อืม
แปรรอเสียบนะเลี่ยน
ทำให้เลี่ยนด้วยนะ
เฮ็ดหยังอันเสียบ
หมุนค่ะหมุน
<laughs> หมุนให้เลี่ยนด้วย
ฮบ
ว้าย
ได้จี
ได้แล้วเนาะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เปิ ดเปียเจ้าคือหมานแท้
ฮบเพิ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 บ
ให้ฉันด้วยนะเธอคือเห็นแต่เจ้าของแท้ไม่เขาได้น้ำเนี่ย
ว้า ย
ม
ไม่มีค่ะแต่กี่ลูกก็ได้นะคะ
ี
ค่ะเติบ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 
มาเลี้ยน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 
โอ้มาอีหลีแต่ว่ามัน
ไม่ได้นะ
บ่ได้
สี่เขานี้
มันบ่ได้เลยมันเกินไปแล้วค่ะ
เกินจ้ะมันเกินเส้นขาวไม่ได้นะ
ฮบเพิบเพิบเพิบเติบอ่ะอ่ะเอาก็เอาเลี่ยนเอาก็เอาเออไม่ได้
ไม่ได้ถ้าลูกศรกายออกมานะมันไม่ได้สักคนเลยค่ะ
โอ้ยข่อยก็บ่เอาดอก
มาเลี้ยนมาเลี้ยนมามามาหาเลี้ยน
ไปใส่ ว้าว
โอ้โห
ไปจริงค่ะ ไปจริงๆค่ะ
เรียนได้ค่ะ
เอ้ยได้อยู่
เอา
ถอยเด้อเปียเด้อ
โอ้
โอ้ยได้ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทมาแล้วจ้า
เรียน เจ้าห้องยี่สิบบาทเคยว่าเจ้าได้แบ่งหาร้อย
เออได้ยี่สิบบาทก็ดีก็บ่ได้
เออ เออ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 เอามามาเอา
เอ้ยขอบคุณหลายๆนะแปขอบคุณหลายๆนะจ้า โอ้ยบ่ถือซ้ำบ่หมาน
มาเล่นนะอยู่นี่
ให้ฉันบ่แม่นติเธอ
โอ้โอ้เล่าเล่าแมนขอโทษค่ะ
ตึง
เฮิบ
ตึงตึงตึง
เติบเติบอะเจิบเจิบเจิบขอบคุณค่ะเลียน
ป้าดแม่นทุกดอกติเธอ
มันไม่มี
ดี
เออ
เธอเธอคือฉันเนี่ย
เออขันสัตว์
<laughs> ให้ฉันให้ฉัน
เอิบ เฮิบเฮิบ
โอ้ยเห็ดเปลี่ยนนอให้แต่เจ้าของ
ได้อยู่นะมันอยู่ตรงอันขาวอยู่นะคะมา
ตกคือเห็ดเปลี่ยน เฮ้ได้อีหลีโว้
โอ้
มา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 พี่มาพี่มาพี่มา
มานี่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 
มามามาโอ้
ตึง
ยไปอีกแล้วมิได้เปลี่ยนได้ เลี่ยนบ่ได้เลย
ไม่มีค่ะ
เธอดิว่าแม่นติเธอ
ดี ข่อยแม่นบ่
แม่นเธอหมุน
เฮิบเจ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 ิบเอาเอาก็เอาคันเอา
ให้สันเนี่ยเปียให้สันเนี่ยให้สัน โอ้ยบ่ได้จากคนซี่ไปหาอันนั่นแหละ มองมันนั่นแหละนี่มันคือไปฉันเปีย
โอ้ได้อีกแล้วค่ะ
บ่ได้จากคน
เฮิบ
หมุนบ่หมานแล้ว
เฮิบเฮิบเฮิบมามามาลูกมามา
โอ
โอ้ยคือเห็ดเปลี่ยนบ่
้ได้ค่ะ โอ้
โอ
ฉิวเฉียด้
ไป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 มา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 
ลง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 
โอ้
โอ้
โอ
ได้อยู่ได้อ้ยู่ เนื้อจังไหนก็ให้มันหมานเนี่ยเถาะเรียนเลยให้มันหมานเนี่ยเถาะบ่ บ่ได้ บ่ได้จากลูก
มาค่ะ
โอ้เป็นไปแจ็คสันเลยติดเรื่องเรียนไหมเอามันกับมันมาแปะมา
ได้ยี่สิบบาท เมียน
โอ้
โอ
แม่ค่ะ
้
เธออยู่ใส
ห้าร้อยห้าร้อยท่านแตก ยานอยู่เด้อ
เธออยู่ไหน
แปรจะได้ ได้อีหลีติฮะโอ้ยว่าแล้วแปรจะได้หมานี่หลีอืมเรียนบ่ได้ดอก
ตั้ม ลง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 
แบงค์ร้อยยังอยู่นะคะโอ้
โอ ยให้แปร้ได้ผู้เดียวโลด
ว้าว
ได้ค่ะดีดลงมา
มันดีดลงมาเพราะว่าไม่ได้แก่หัวค่ะ
หมุนเธอ คุณมาหมุนคุณมาหมุนให้ฉันหน่อยฉันอยากให้เธอหมุนให้
ไป ไปไปไปเอาเลียนก็เอาค่ะเอาก็เอาเอาบ่ได้หรอกค่ะ
มา เอาไปยังบ่ได้จากคน
เพราะมันไม่ติด
ไปมามามาเถาะมามามาเถาะเอ้มาอีหลีแต่ว่าสิเจ้าว่าสิดึกได้คือบ่เด้อ
เรียงดีๆค่ะปลายแรงๆ โอ้
ห้าสิบบาทก็ดีอยู่เด้อดีก็บ่ได้เด้อค่ะห้าสิบบาทก็มา
แล้วห่วงหาแล้วห่วงยี่สิบบาทคอยว่ามันเราได้แบ่งห้าร้อยพุ่นแล้ว
จ้า
เหลืออีกหนึ่งร้อยบาทนะคะก็ยังดีนะ
ยี่สิบบาท โอ้เด้อคุณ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 
เดี๋ยวดูนะคะถ้ามัน อันนี้ได้อยู่นะเพราะว่ามันไม่เกิน้ขานะ
คุณได
ค่ะ
คะ
คุณได้
ร้อยอยู่ไหนเล่น ร้อยอยู่ไหน
ไม่โดน
โอ้ ไม่ติดค่ะ ตึง
มา
ตึงตึงตะลึงตึงตึงครับตึงตังละตะแลงแตงแตงโหได้อีหลีเว้ย
มามามาพี่ มามา เออมาอยู่มาอยู่ได้อยู่
ได้ เล็งดีๆค่ะ โอ้มา
โอ้
ได้บ่
ยบ่มีค่ะบ่เบียแล้ว
ฮึบ
บ่ถือ
เพิบเพิบเจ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 ิบมาลูกมามา
โอ้ได้อีหลี
ท้องเรียนจะว่าลูกใด
เอาโลดเธอ เธอหมานอยู่แล้ว
ว้ายหมดแล้วค่ะ
ได้ เออแปลเจ้าคือหมานแท้
โอเค
อืมฉันได้เจ็ดสิบบาทนึงเด้แม่